ไปไหว้หลวงตาแก่ๆที่ไม่ได้มีพัดยศอะไร และอยู่ในศีลในธรรมแล้วก็สงบเสงี่ยมเจียมตัวจะดีกว่านะครับ ไหว้พระองค์ไหนก็เหมือนกันครับ ไหว้พระองค์ไหนก็เหมือนกันนะครับ ไหว้พระพุทธรูปน่ะดีที่สุด นะครับนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้านึกถึงคำสอนของท่าน ดีที่สุด พระสงฆ์เนี่ยมีแต่ทำให้เสื่อมเสื่อมเสื่อมมานะครับพอมารักษาศีลไม่ได้ แล้วก็ไอ้ผัวสีกากอฟเนี่ย ที่ไปมึงไปได้เสียกับอีสากสีกากอฟมา ผ่านมา3 คน 4 คนเนี่ย คุณ ปราชิกไปแล้วนะ เขาห้ามบวชอีกตลอดชีวิต นะครับ ยังแอบไปบวชอีก ยังแอบไปบวชได้อย่างไร ในเมื่อคุณปราชิกไปแล้วคำว่าปราชิกของพระนี่ห้ามบวชอีกถือว่าประหารชีวิตทั้งพระไปแล้วบวชอีกไม่ได้ นะครับ ลักทรัพย์เสพเมถุน บวชอุตริ พวกนี้บวชอีกไม่ได้ครับ นี่ยังแอบไปบวชที่ไหนไม่รู้เมื่อวานผมได้ข่าวว่า ลูกของสีกากอฟคนแรกอะ แอบไปบวชอีกและตอนนี้รีบสึก มันต้องไปเช็ค พระอุปัชฌาย์ด้วยว่าบวชได้อย่างไร ขาดคุณสมบัติปราชิกนะและ ไอ้นี่ต้องโกหก อุปัชฌาย์ มันต้องดูกฎหมายอาญาว่าเทียบเข้ากฎหมายอาญาได้ไหม มึงไปบอกกับเขา ว่ามึงไม่เคยปราชิกมาก่อน พระคู่สวดท่านจะถามไง นะครับพระคู่สวดต้องถามไง ว่ามึงเป็นมนุษย์หรือเปล่าเป็นนั่นเป็นนี่หรือเปล่าหนีคดีมาหรือเปล่ามันก็ต้องบอกไม่ไม่ไม่ มึงโกหกเจ้าพนักงานนะ มันไม่รู้จะทำมาหาแดกอะไรไง นะครับบวชมานานๆแล้วทำมาหาแดกไม่ได้ นะฮะ ทำมาหากินไม่ได้เพราะเคยมีแต่คนไหว้ มีแต่คนเอาเงินมาให้ ถ้าเรารู้ตัวเราแล้วว่าเราปราชิกก็ไปทำมาหากินนั้นอื่นเถอะ นะครับไปทำมาหากินนั้นอื่นเถอะจะไปทำมาค้าขายทำไร่ทำนาก็ไม่เป็นไรผมไม่ได้ว่าอะไรครับเพราะท่านยังไม่ได้บรรลุอรหันต์ นะครับ อาจจะไปหลงเสน่ห์ สาวมีเวรมีกรรมกันมาผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่อย่าไปบวชอีกในเมื่อคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณบวชไม่ได้และพระชั้นผู้ใหญ่ทั้งนั้นนะ เฮ้ยไม่เข้าท่าเลยนะครับ ก็แนะนำ พี่น้องนะครับว่าทำบุญกับโรงพยาบาลนะครับนะฮะทำบุญกับโรงพยาบาลนะครับเราได้ใช้ นะครับโรงพยาบาลที่ยังไม่มีศูนย์ฟอกไตก็โรคไตเป็นกันเยอะ โรงพยาบาลที่ยังไม่มีศูนย์ดูแลโรคหัวใจต่างจังหวัดก็ทำกัน หรือไปทำบุญกับอนามัยก็ได้ สมัยผม คุณแม่ผมยังอยู่คุณพ่อผมยังอยู่ที่พนมเศษนะน้องชายผมหมอสุรางเนี่ยเป็นหัวหน้าสถานีอนามัยที่พนมเศษนะครับ ผมก็ทำเป็นผ้าป่า นะครับทำเป็นผ้าป่า แล้วก็เอาเงินไปต่อเติมสถานีอนามัยข้างล่าง เพื่อให้ รักษาพยาบาลเบื้องต้นได้ใครเจ็บใครป่วยเอาเตียงไปตั้ง ไปนอนพักกันที่นั่น นะครับ หมอก็ให้น้ำเกลือไปให้ยาไปอะไรไปมีอะไรอาการหนักเขาก็ยัง ถามโทรถามกับหมอใหญ่ได้ว่าเป็นยังไง นะครับบางทีอาการมันไม่มากมาย แต่ว่ามันเจ็บไข้ได้ป่วยไปนอนก็นอนที่สถานีอนามัย ลูกเต้าก็ทำกับคงกับข้าวไปเยี่ยมนะครับไปช่วยกันสังคมบ้านนอกฮะก็อยู่กันไปอย่างนั้นนะครับ เจ็บหนักขึ้นมาหน่อยก็มาโรงพยาบาลที่ท่าตะโก นะครับอาการหนักขึ้นก็ไปโรงพยาบาลสวรรค์พยาประชารักษ์ ที่นครสวรรค์เพราะว่า เครื่องไม้เครื่องมือมันมีไงนะครับเครื่องมือแพทย์นี่สำคัญนะครับงบประมาณของประเทศเราเนี่ยมันลำบากมันน้อย ไม่ค่อยจะมีเครื่องมือแพทย์นะครับเราทำบุญวัดนี่มันเกินไปแล้วครับมันเยอะแล้วครับสร้างกัน ใหญ่โตไม่มีความจำเป็นฮะผมเองก็จะบวชนะผมนับถือศาสนาพุทธผมก็จะบวชตั้งใจจะบวชนะครับปี70เนี่ยหมดภารกิจหมดวาระจากการเป็นคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจตั้งใจก็จะบวชสักพรรษาหนึ่ง แต่จะไปวัดที่มีกุฏิเล็กๆอยู่ในป่าไม่มีน้ำไม่มีไฟไม่มีโทรศัพท์อย่างนั้นนะฮะ เพื่อจะนั่ง บำเพ็ญเพียรภาวนาได้เต็มที่นะครับโดยไม่มีใครมารบกวน พระที่ดีๆก็มีเยอะครับที่ว่าพระดีๆก็มีเยอะนะครับ พระดีๆมีเยอะครับแต่ไอ้พระที่มันประพฤติไม่สมควรนี่เราก็ต้องออกมาว่ากันในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธมันจะทำให้ศาสนาเสื่อม มีแต่เรื่องเสื่อมเสียมาเราก็ต้องมา พระดีไม่เป็นข่าวมีแต่พระชั่วๆนะครับเป็นข่าว และอย่าให้ผู้หญิงเข้าไปใกล้ครับนะครับ มัคคทายกโยมผู้หญิงโยมอะไรเนี่ยให้ห่างไกลๆเลยนะครับ ผมก็ไม่ศรัทธานะครับพระที่ มีผู้หญิงไปเป็นโยมอุปถากใกล้ๆเนี่ยไม่ดีครับมันใกล้กันไม่ได้ครับ ไว้ใจไม่ได้ครับ ไว้ใจไม่ได้เอาไปใกล้กันไม่ได้และแต่งตัวเนี่ยคุณผู้หญิงครับคุณจะแต่งตัวไปวัดเนี่ย มึงใส่เสื้อคอปิดๆหน่อยได้ไหม จะต้องไปโชว์นมทำไมวะ นะครับไปวัดเนี่ย มันต้องออกระเบียบอีกละมั้งว่าถ้าจะไปวัดเนี่ยต้องใส่เสื้ออย่างนี้นะครับใส่เสื้อปิดกระดุมคอไปเลยนะปิดกระดุมคอไปเลยนะครับ ให้ปิดกระดุมคอเลยนี่เราไม่ได้เข้มงวดแบบศาสนาอิสลามที่เขาต้องคุมหน้านะ นี่จะไปวัดไอ้นี้สีกากอบเนี่ยโอ้โหโชว์นมเลยเสื้อลูกไม้โชว์นม นะครับ มันไปยั่วพระ ไปวัดต้องแต่งตัวมิดชิดนะครับต้องแต่งตัวมิดชิดเรียบร้อยนะครับเรียบร้อย นะฮะ ผมยัง แม่ชีประทานโทษแม่ชีเนี่ยนะผมว่าแม่ชีไปใส่ ผ้าสบงแบบพระเนี่ย แบบสามเณรีอ่ะผมว่าดีนะ ดีกว่าไปใส่ชุดขาวๆนะ ไอ้ผ้าถุงขาวๆเสื้อขาวๆเนี่ยมันบางไอ้เสื้อขาวเนี่ยมันบาง มันเห็นรูปทรงองค์เอว มันทำให้ พระตบะแตกนะ ครับวัดไหนที่มีชีก็เป็นชีไปหมดวัดไปเลยนะครับวัดไหนเป็นพระก็พระไปเลยแยกหอหญิงหอชายไปเลย นะครับ พระกับชีไปอยู่ด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวอดไม่ได้นะครับเพราะว่าไอ้พวกที่จะไปบวชชีส่วนใหญ่จะเป็นคนที่อกหักผิดหวังในความรัก นะครับอกหักมีปัญหาชีวิตผิดหวังในความรัก ไปเจอพระหนุ่มๆเข้าพระนี่มันไม่ได้ใช้เงินใช้ทองมีรายได้อย่างเดียวไม่มีรายจ่าย นะครับมีรายได้อย่างเดียวเดี๋ยวก็ได้วันหนึ่ง ไปงานโน้นงานนี้มามีรายได้เข้าอะไรเข้านี่เดี๋ยวแม่งก็ ปาราชิกอีกอะนะครับอดไม่ได้แล้วครับมาเนี่ยนะฮะ คนที่จะเข้าใกล้นะเด็กๆผู้หญิงเด็กๆกับคนแก่เนี่ยเข้าใกล้สาวๆเข้าใกล้ไม่ได้แล้วครับพระนี่มันกำลังคึกอยู่นี่ นะครับ บวชตอนอายุ20เนี่ยโอ้โหยังหนุ่มเลยเรี่ยวแรงแม่นนะครับ เรี่ยวแรงมันยังคึกขนอคึกเต็มที่อ่ะนะครับ แล้ว บวชเนี่ยเขาก็ดันบอกไม่ให้ใส่กางเกงในด้วยนะ เราลองเป็นผู้ชายไม่ใส่กางเกงในดูสินะครับ ปกติใส่ทั้งชีวิตตอนไปบวชดันไม่ใส่กางเกงในมันก็โล่งๆอย่างนี้นะครับ ไปเจอ โยม ผู้หญิง โชว์นมเข้ามาเข้าไอ้ห่า น้องชายตีบาทเป้งเป้งเป้งเลยล่ะนะครับ มันต้องเอานมไปโชว์พระ มึงจะไปคิดว่าไปคลายกำหนัดให้พระแล้วได้บุญแบบสมัยพุทธกาลไม่ได้นะมาเนี่ยนะครับ พระก็ไม่รู้ว่า ถ้าบวชแล้วให้ใส่กางเกงในนี่ยังดีนะฮะมันวงเบิงวงวางเงี้ยนะเหมือนกับ ผู้ชายไม่ใส่กางเกงในอ่ะใครฟังอยู่ก็ลองไม่ใส่กางเกงในเดินดูสิ เมื่อใส่ผ้าขาวม้าตัวเดียวเดินนะเหมือนกันอย่างนั้นครับมาเนี่ยนะ ไปเจอของ สวยๆงามๆเขาไปอ่อยเหยื่อเข้าก็ไอ้ห่าเดี๋ยวแม่นไปบิณฑบาตก็ตีก้นบาตนะ เขามีเรื่องเล่าตลกนะครับ ผู้หญิงนี่ก็ ตื่นแต่เช้าก็รีบทำกับข้าวมาใส่บาตรนะครับเสื้อหนังเสื้อในก็ยังไม่ได้ใส่นะครับแล้วก็ใส่เสื้อคอกระเช้าด้วย พระก็เดินบิณฑบาตมาพระยืนเนี่ยผู้หญิงก็นั่งนะครับนั่งพอนั่งพนมมือก็พระก็ไปเห็นเขาให้นะครับ ไปมองเห็นเนี่ยทะลุจาก ภูเขาลงไปถึงทะเลสาบนั่นเลยนะครับ ไอ้น้องชายตีก้นบาทเลยดังเป้งเป้งเป้งเลยนะครับมาเนี่ย ไอ้โยมผู้หญิงตกใจหงายท้องบอกเอ๊ะท่านเสียงอะไรเนี่ยหลวงพี่บอกโอ้มันเสียงสวรรค์นะโยมนะฮะเสียงสวรรค์ <laughs> ไปเล่นกับพระหนุ่มไม่ได้แล้วครับมาเนี่ยนะฮะ พระยัง ตัดกิเลสไม่ขาดไงนะฮะ ใช่พระน่าศรัทธาก็มีฮะอย่างหลวงตาบุญชื่นเนี่ยเดินไปเรื่อยเดินไปอะไรไปไม่หวังอะไรนะฮะมีน่าศรัทธาเยอะครับเราไปกราบไหว้ได้สนิทใจนะครับแต่พระแอ๊กแอ๊กเนี่ยนะครับ ผมไม่ศรัทธาแล้วครับมาเนี่ยนะครับ เวลาจะมาเนี่ยโอ้โห วางโก้มาเลยเนี่ยอย่าไปศรัทธาเลยครับมาเนี่ย โอ้ยคำถามมาเยอะจริงๆนะครับช่องแดงแต่ว่ามันไม่ขึ้นเนี่ยผมต้องนั่น ต้องเอามือนั่น ผมไม่ได้ไปดูถูก ไปแคลนดูแคลน นั่นนะผมก็ตอนมาเรียนรามคำแหงผมก็ไปอาศัยที่วัด มะกอกอยู่นะ วัดมะกอกนะครับหลวงตาที่วัดมะกอกวัดอภัยทยารามตรงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ ท่าน ชอบพระครับพระนี่เวลาจะประมูลกันเนี่ยพระเครื่องเนี่ย ท่านก็ชอบดูพระเครื่องอะไรเงี้ยเอามาประมูลกันนะครับตั้งราคา เขาต้องประมูลลงนะครับ เช่นตั้งราคาเขาไว้100,000อย่างเงี้ยนะครับ100,000นะครับแล้วก็ลงมาเรื่อยเหลือ 90,000 เหลือ 80,000 เหลืออะไรลงมาเรื่อย จนกระทั่งลงมาเหลือองค์ละ10 บาท100 บาทอะไรอย่างนั้นนะครับประมูลขึ้นไม่ได้ประมูลขึ้นอาบัตินะครับประมูลขึ้นอาบัติ ประมูลลงต้องประมูลลงครับนะฮะหลวงตาโอ๊ตนะครับ โอ้ครับครับเขาไม่ให้พูดเรื่องราคา ระวังช่องด้วยเดี๋ยวช่องปลิวอีกเมื่อวานก็เกือบปลิวไปแล้วนะครับเมื่อวานก็เกือบปลิวไปแล้วนะครับมา อย่างนี้ฮะผมขับรถมาเนี่ยนะ พระเวลาบิณฑบาตตอนเช้าเนี่ย จีวรสีกรักเนี่ยจีวรของพระสายป่าเนี่ย มันมืดๆครับท่าน โอ้โหอันตรายนะเดินบิณฑบาตริมถนนพระเนี่ยตี 5 6 โมงเช้าท่านก็มาแล้วนะครับ กลัวรถมันจะมองไม่เห็นแล้วก็จะเกิดอุบัติเหตุ นะครับ ต่อไปพระเดินบิณฑบาตริมถนนเนี่ยอาจจะต้องใส่เสื้อสะท้อนแสงแล้วมั้งเสื้อแบบจราจรหรือต้องออกแบบเป็นของพระให้ท่านใส่ เพราะมองไม่เห็นจริงๆนะมันมืดๆมานะครับเดินมามืดๆนะฮะ แต่ถ้าพระสายมหานิกายเนี่ยไอจีวรสีเหลืองๆเนี่ยมันยังใสหน่อย ถ้าจีวรสีกลักๆเนี่ย ออกจะออกเป็นสีน้ำตาลอย่างเงี้ยมันกลืนกับความมืดคือก็เป็นห่วงอันตรายนะครับ มันน่าจะมีแถบสะท้อนแสง ที่แปะจีวรหน่อยนะครับพอ ตี 5เนี่ยเราก็จะตื่นเตรียมไปบิณฑบาตแล้วครับเพื่อไปโปรดสัตว์นะครับ ก็ใส่มา ฮะจะเป็นไฟกระพริบก็ได้อะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้มันถูกๆราคาถูกๆอะนะครับ แต่พระบ้านนอกไม่ค่อยใส่กันนะเมื่อเช้าผมออกมาเนี่ยผ่านมาทางแก่งคอยนครนายกอย่างเงี้ยนะครับ โอ้โหไอ้ห่าจะสอยพระเป็นแถวเลยนะครับเดินบิณฑบาตมา3 องค์ นะครับมองไม่เห็นเลยครับมองไม่เห็นเลย อันตรายฮะมา อันตรายนะครับ พระดีมีเยอะครับหลวงพ่ออลงกฎนี่ท่านทำมานานแล้วนะ ที่ช่วยรักษาคนเจ็บคนป่วยนะครับและหลวงพ่ออะไรที่ ช่วยเอาเด็ก ไม่มีพ่อมีแม่ ไปเลี้ยงส่งเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ดีก็มีเยอะครับแต่ว่าไอ้ที่เรามาเนี่ยไอ้พระดีๆมันไม่ค่อยดังไงไอ้พระชั่วๆนะครับออกมา และรวยด้วยนะไอ้พระชั่วๆเนี่ยนะครับ วัด40,000วัด40,000ที่ราชบุรีมั้งครับมาเนี่ยนะฮะอย่างเงี้ยเราไปทำบุญเราสบายใจ นะครับทำบุญก็เหมือนทำบุญให้ทานด้วยท่านก็เอาไปให้เด็กที่ไปโรงเรียนนะครับ เด็กไปกินไปอยู่กันวัดพระบาทน้ำพุก็ดีวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยนะครับ ใครเป็นเอดเป็นอะไรจะตุยแล้วก็ไป บั้นท้ายชีวิตอยู่ที่วัดพระบาทน้ำพุครับหลวงพ่ออลงกฎท่านก็ช่วยจนเดี๋ยวนี้ร่างกายท่านก็ทรุดโทรมไปเยอะแล้วนะครับ หลายวัดครับ วัดใหม่40,000ใช่ไหมฮะ ครับหลายวัดครับเยอะครับมาเนี่ยนะฮะ วัดถ้ำตะโกก็มีนะครับคือวัดที่เป็นที่พึ่งของชาวบ้านเนี่ยวัดบ้านนอกเนี่ย แต่ ไอ้วัดที่มัน ร่ำรวยเงินทองเหลือเกินเนี่ยท่านไม่ต้องไปทำบุญแล้วครับ มาเนี่ยนะท่านไม่ต้องไปทำบุญแล้วเพราะว่าเขารวยแล้ว นะครับ ทอดกฐินทีได้เป็นร้อยล้านอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่าจะบ้าไปทำบุญกับวัดนี้ทำไมนะครับ ท่านไปเป็นเจ้าภาพกฐินวัดที่ไม่มีกฐินดีกว่านะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปร่วมทำบุญกับวัดนี้ปีนี้100 ล้าน200 ล้าน ไม่เข้าท่าจริงๆนะครับ กระจายไปให้วัด มันมีหลายหมื่นวัดนะครับมันมีหลายหมื่นวัดนะฮะ หน้ากฐินเนี่ยเข้าพรรษาอย่างเงี้ยนะครับ เข้าพรรษาอย่างเงี้ย ตอนนี้เทียนพรรษามันก็ ไม่ค่อยได้ใช้แล้ว นะครับเป็นไฟเป็นหลอดไฟแล้วนะครับเป็นหลอดไฟใช้หลอดไฟแล้วนะครับ ต่อไปเข้าพรรษานี่ต้องถวายแผงโซลาร์เซลล์กันแล้วมั้งนะครับ มันสมัยพุทธกาลเป็นเทียนพรรษาไปหล่อเทียนไงนะครับแต่ก็มีใช้บ้างในพิธีจุด เวลาทำ เข้าโบสถ์อย่างเงี้ยจุด เดี๋ยวนี้จุดก็ไม่ค่อยดีนะครับมันจะเป็นมะเร็งเอานะครับ เดี๋ยวนี้มันใช้ไฟนีออนแล้วเปิดสวิตช์แปะก็เป็นเทียนแล้ว นะฮะมันหมดยุคแล้วนะฮะมันหมดยุคแล้วก็ต้องพัฒนาไปนะครับพัฒนาไป วัดเนี่ยจำเป็นจริงๆก็คือ หนึ่งก็มีกุฏิพระสงฆ์เนี่ยเริ่มต้นก็ต้องกุฏิพระสงฆ์ก่อนนะครับแล้วก็มีศาลาที่จะทำพิธีกรรมทางศาสนานะครับทำบุญทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีโบสถ์ นะครับโบสถ์ก็ไม่จำเป็นต้องสวยราคา มากมายนักหนาอะไรอย่างนั้นนะครับไม่ต้องไปสร้างกันเป็น100 ล้าน200 ล้านนะฮะมามีโบสถ์ แล้วก็ที่เผาศพก็เมรุนะครับนะฮะผมก็ไปสร้างวัดไว้ครับที่วัดแก่งเปิ๊กเนี่ยผมไปสร้างเขาไว้นะครับ มีกุฏิศาลามีถังน้ำ สำหรับ ให้พระไปจำพรรษานะครับมีกุฏิหลายหลังนะครับไปสร้างเขาไว้ นะฮะผมก็ไปทำกุฏิตัวเองด้วยนะครับแต่เวลาบวชจริงๆก็จะไม่ไปอยู่วัดนี้แล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวคนไปหาแล้วมันไม่มีเวลา นั่งสมาธิ นะครับจะไปแถวทางภาคอีสานนะเงียบๆโบสถ์ผมก็ไปสร้างไว้ที่วัดป่ารกฟ้าตำบลน้ำดิบอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนไงนะฮะ แต่ว่า โรงพยาบาลเนี่ยท่านทำบุญไปเถอะครับท่านได้บุญแล้วเราได้ใช้ประโยชน์ คุณพยาบาลคุณหมอเจ้าหน้าที่พยาบาลก็จำไว้ด้วยใครเขาไปร่วมทำบุญกับโรงพยาบาลเราก็บริการ เขาด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส นะครับใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสอย่าไปหน้าเงาหน้างอเราเป็นข้าราชการเรามีเงินเดือนผมรู้ว่าเหนื่อยไงพยาบาลเจ้าหน้าที่มันคนไข้เยอะไม่เพียงพอนะครับ ไม่เพียงพอ ก็จำเขาไว้ครับจำเขาไว้นะฮะจำขึ้นบัญชีลงคอมพิวเตอร์เขาไว้เลยก็ได้ใคร บริจาคให้โรงพยาบาลนี้ก็ เผื่อเขาจะมีห้องพิเศษนอนหน่อยเวลาเขาเจ็บไข้ได้ป่วยนะฮะ มีห้องพิเศษเล็กๆนอนหน่อยญาติเขาจะได้เฝ้าได้ไม่ต้องไปนอนห้องรวม นะ ผมว่าอย่างนั้นดีนะก็ขึ้นไว้เลยนะครับเช่นประธานโทษยกตัวอย่างในกอไก่เขามาบริจาคเนี่ย ถือว่าเป็นโยมอุปถากของโรงพยาบาลเรานะครับผอ.โรงพยาบาลก็ บริการเขาถ้ามีห้องพิเศษก็ นะครับ จัดการให้เขาหน่อยคนมันก็อยากจะทำบุญเข้าโรงพยาบาล นะเพราะต้องเจ็บป่วยทุกคน นะครับเจ็บป่วยทุกคนอยู่แล้วนะครับ หรือถ้าจะไปสร้าง ศาลาอะไรก็ไปสร้างห้องที่โรงพยาบาลกำหนดขึ้นมาตึกอาคารหนึ่งเลยนะครับเป็นอาคารตึก ขึ้นมาแล้วก็แบ่งเป็นห้องๆเลย ห้องหนึ่งเท่าไหร่ ผมว่านะครับ ผมยกตัวอย่างโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาเนี่ยจะสร้างตึกเข้ามาเราไม่มีงบประมาณของทางราชการ ก็ บอกมาผมจะเป็นกระบอกเสียงให้นะครับว่า ประชาชนที่มีจิตศรัทธานะครับ จะใช้เป็นอาคาร200ห้อง200ห้องนะครับ200ห้องแล้วเหมือนแฟลตเลย นะครับ200ห้องห้องหนึ่งก็บรรจุได้3คน4คนหรือ2คนหรือคนเดียวอะไรก็เป็นราคาเท่าไหร่กำหนดเจ้าภาพมานะฮะ ช่องแดงค้างแล้วใช่ไหม มันค้างเพราะอะไรไม่รู้ เดี๋ยวนะครับ ผมออกหน่อยแล้วก็เข้าใหม่ดีกว่านะ เดี๋ยวผม